ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณจะห้าโมงเย็นนะคะ น้องสีนวลก็มา จะขึ้นไปพระธาตุดอยเวานะ ไม่ได้มานานมากเลยนี่ ก็อันนี้ก็เป็นร้านเนาะ ร้านเสื้อผ้า ร้านสินค้าต่างๆ แต่ว่าเขาเริ่มปิดกันแล้วนะคะ เริ่มปิดกันแล้ว น้องสนนึกว่าขายแบบถึงค่ำนะเนี่ย ไม่ได้มานานมาก จำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดตอนไหนนะคะ น่าจะมาเช้ากว่านี้หน่อยเนาะ นี่ น้องสนอยากได้กางเกงช้าง อ๋อ นี่คือกระโปรงเหรอ
ใช่ค่ะกระโปรง
กางเกงมีไหมคะ
กางเกงไม่มี
อ๋อ กางเกงไม่มีว่ะ
เป็นกระโปรง
สวยมากเลยดูสิ
สวยใส่แล้วสวยมาก
แต่ว่ามันมันมันยาวเนาะส่วนตัวเล็ก <laughs>
อืมเขาต้องใส่ ใส่ได้ขนาดพี่ยังใส่ได้เลย
เนี่ยมันน้องมันใส่ไม่ได้จริง
มันพับพับลงอันนี้
อ๋อ แบบนี้มันจะแบบที่นี่มัน
ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ส้นสูงนิดนึง
อืม
โอเคเลย
ก็อยากได้แบบพอดีพอดีเมื่อกี้ก็
อ๋อ
เมื่อกี้ก็ดูกางเกงข้างล่างก็ยาว ว้าย เออเออจะเออขึ้นรถไม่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 ยางแล้ว <laughs> ไม่เดินแล้ว อ้าวทำไมต้องกี่คน เปิ้ลแบบเป็นคนเหรอ
คนละสามสิบบาทไปกลับ ไม่ไม่
อ๋อ กี่คนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม โอเค ไม่เดินละ
ตอนนี้ไม่รอแล้วครับ
ไม่เดินนะ
มันไม่ค่อยมีคนแล้ว
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรานั่งรถไปเลยดีกว่า คันหน้าว่า เอาไปซื้อตั๋วที่นี่นะ ตั๋วรถว่าสามสิบบาทว่ะสามสิบบาทไปกลับว่ะ นี่ทุกคน เออ ไปกลับว่ะ ว่าจะเดินขึ้นบันไดอะไรนะ แต่ไม่เดินแล้วนะคะนี่ อ่า คิวนี้ อ่า ถึงข้างบนแล้วนะคะ เพียงกระพริบตา <laughs> เพียงกระพริบตานี่ รถก็จะจอดไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ถ้า อ่า ขากลับเนาะ ขาลงก็มาตรงนี้นะคะ เราต้องเก็บตั๋วขากลับไว้ให้ดี ถ้าเสียหายก็คือจบข่าวนะคะ โอ้สวยมาก เมื่อก่อนตอนครั้งล่าสุดนี่คือไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ สีม่วง สวยมากเลยจ้า นี่ก็มีผู้คนขึ้นมาออกกำลังกายกันเนาะ มีรูปอ่าพระครูบาบุญชุ่มด้วยนะคะ นี่จ้า ผู้สีแบบสีอลังการอะ เห็นแต่เห็นแต่คนอื่นเขาถ่ายลงอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้มาเออเพิ่งได้มานี่แหละ นี่ทุกคน ที่จะมาวันนี้ก็คือจะไปขึ้นไอ้นุ่นนะคะ อ่า นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ท่านละห้าสิบบาทนะคะ เด็กสูงไม่เกินแบบเอ่อร้อยเซนติเมตรใช่ไหมเข้าฟรี อู้มีภาษาพม่าด้วย <laughs> มีภาษาพม่าด้วยจ้า นี่ ต้องมีเป็นช่องนะคะเลี้ยง นี่ภาษาจีนอ่ะเธอ อ่านดูสิ <laughs> มีครบเลยนะคะ อังกฤษ จีน พม่า ไทยนะคะ ห้าสิบบาทก็สิบหยวนนะคะสิบหยวน เนาะอ่าเอาวิน นูวินเป้า ก็คือทางเข้านั่นแหละนะคะ <laughs> นี่ เพราะว่ามันเป็นแบบชายแดนอะไรเงี้ยเนาะ ก็พี่น้องชาวพม่าก็คือมากันเยอะอะไรเนาะ ก็ต้องเออเขียนหลายๆภาษาดีแล้ว เพราะว่าเป็นอ่าจุดที่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรเนาะ เออคนต่างๆนานาก็มาท่องเที่ยวกันเยอะพอสมควรเนาะ ค่ะ ไปยื่นข้างบนเลยค่ะ ไป <laughs> โอ้โห โอ้ยจากข้างบนถ่ายลงไปข้างล่างนี่ <sighs> เหมือนเหมือนอยู่ในไหนไม่รู้ <laughs> อ่าห้ามสูบบุหรี่งด อาหารเครื่องดื่มห้าม อ่า ข้อห้ามต่างๆนานาเนาะ ระวัง ของสำคัญของมีค่าอะไรเงี้ย โอ้เป็นตึ้งตึ้งแคบมาถึงหนีอ่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ถุง ถุงเท้า อ่าแบบนี้เลย นี่ ไม่รู้อะไรก็อ่านออกก็คือโอเคแล้วนะไหนดูดิพร้อมหรือยัง กลับไปไหนหนึ่ง ยังออกกับที่ไหนหนึ่งมันไกลให้ <laughs> โอเค นี่ <laughs> เออ ไปเลยไปก่อนเลยนู่นมันมีถงมันมันมีอ่างมันอยู่ไหน
ตรงนี้
ใส่ในก็อะไรนะ โอเค พันนัดเอกว่ะนะคะ โอเคอู้เย็นมาก เฮ้ยน้องสน กลัวความสูงแล้วเนี่ย โอ้ยาวมาก ขาไข่สั่นได้กันนะเมื่อ ทุกคน เคยเห็นอุ้ยขาขาเสียวอ่ะเสียวเสียวเต้นะเนี่ย ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้นะเนี่ย โอ้ อุ้ยฝนตกทางนู้น เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมองไปข้างล่างนะคะ ไม่ต้องมองไปข้างล่างค่ะอุ้ยกลัว <laughs> จะให้เดินไปเอาเป็นยังออกเป็นออกไปไหน ออกไปไหนก็ไรเนี่ยออกไปนี่ โอ้ก็คือ ถ้ากลัวแล้วแบบไม่ไม่ไปถึงก็คืออันนี้ทางเข้าแล้วก็ทางออกทางนู้นโอ้ย จะหันหลังหันหันหลังกลับนี่คือไม่ได้เลยเหรอโอ้ยน้องสนกลัว ใดๆคือมาถึงข้างบนแล้วเหงื่อแตก <laughs> น้องสนไม่เคยไปสกายวอล์คคือมันจะมีที่เชียงแสนก็มีแต่ไม่เคยไปอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะคะ โอ้ยน้องสวนต่อให้บ้านอยู่สูงก็คือกลัวความสูงเหมือนกันนะคะดูดิ จะเลี่ยงกลัว เราต้องไปออกทางนู้นอันนี้คือทางเข้าแล้วเราก็คือเดินยังไม่ถึงไหนถึงใดเลยแต่ว่ามันจะเห็นเนี่ยทั้งสองฝั่งเนาะฝั่งพม่ากับแม่สายท่าขี้เหล็กกับแม่สายอะไรเงี้ยชายแดนนะคะวิวดีแต่สูง <laughs> เออทำไมคนเขาเดินยังแบบสบายๆแล้วเรานี่คือแล้วเรานี่คือ <laughs> ชินแล้วชินแล้วแต่เรานี่คือแบบมือใหม่อะไรเงี้ยเออครั้งแรกเนาะก็เอ้ยอันนี้คือมันไม่ใช่เล่นๆนะมันสูงมากเลยดู โอ้ย นี่ เป็นไงล่ะ สกายวอล์ก สกายวอล์ก เหงื่อแตกทั้งตัวเลยตอนนี้น้องสนคือแบบ โอ้โห เหมือนอาบน้ำได้เลยนะเนี่ย อุ้ย ขาสั่น แล้วไม่กลัวเหรอ
อยู่ดีนี่ถ่ายแล้ว อยากถ่ายแล้ว บอกกา
นี่นะ
หันถ่าย
โอ้ เฮ้ย
จ้ามาปิดกับตัวตั้งแต่
จะ <laughs> จะเลี้ยง <laughs>
รู้ตัว
เลี้ยงก็ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> ทำไมเห็นคนอื่นเข้ามานี่คือแบบมันรู้สึกว่าชิลๆนะ แต่ว่าพอเรามาจริงนี่คือ
เอาแต่การกินเล็กเสียง
โอ้ย สูงมากค่ะทุกคน แล้วก็ทั้งสูงแล้วก็ต้องส่วนกลัว <laughs> น้ำเหงื่อ เหงื่อนี่แตกหมดเลย อุ้ยสูง อุ้ยสูง <laughs> โอ้ เหงื่อแตกจนต้องมัดผมเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มาครึ่ง ครึ่งเลย ยังไม่ครึ่งทางเลย แล้ว แล้วน้องสาวก็คือไม่กล้ายืนถ่ายรูปเลยนะ สักรูปนะ ตอนนี้นี่คือนี่ เดินที่มันเป็นเนี่ย เหมือนตะข่ายแบบนี้สีดำๆอันนี้ ไม่กล้าไปเดินที่ตรงกลางหรือกระจกเลยนะคะ อุ้ย ทำไมมัน กลัว กลัวจริง อันนี้คือพี่เคยบอกว่าตอนที่เพิ่งเปิดใหม่ๆนี่คือคนเยอะมากแบบ แบบสั่นด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือไม่มีคนเลยนะเนี่ย อ่า นับผู้คนยังได้เลยว่ากี่คนกี่คนอะไรเงี้ย แต่ตอนที่เปิดใหม่ที่คนเยอะเกินไง อุ้ย น้องสนนี่ น้องสนนี่ น้องสนก็กลัวมาก นี่ ไม่ไหว
มาตั้งมาครั้งเดียวให้ต้องเหมือนอะไรเนี่ยพี่เคย
ทุกคน ครั้งแรก
ตัวนี้ก็
เขาว่าครั้งแรกก็แบบนี้แหละวะ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่สองไหมนะ อ่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดตรงกลางแล้วนะ ในฝนก็ใกล้มาละ เอ้ย ต้องรีบหน่อย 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 นี่ อุ้ย หันไป ดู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  พี่เขาเดินแบบชิวๆมากอะ เดินแบบ เดินเหมือนนางแบบเลย โอ้โห นับถือมาก โอ้ my god <laughs> ส่วนเรานี่คือ เออ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ โอเค ไป
เลี้ยงมาเนี่ยมันก็สูง
ไป เดี๋ยวเรารีบไปกันเลย ฝนจะตกแล้ว
มามาแต่อันตับก็มันก็สูงพัน
ใช่ สำหรับ อันนี้เขาทำสำหรับคนที่ไม่กล้าเดินแบบที่กระจกไง เออ ก็คือสำหรับเรา <laughs> เลี้ยงอย่าหยุดสิ ไปเลย สำหรับเราไงเนี่ย เขาทำเฉพาะสำหรับคนอย่างเราที่กลัวความสูง ไม่กล้ามอง น้องสนไม่กล้ามองไปข้างล่างเลย น้องสนกลัว โอ้ ดูพี่เขาสิแบบ โอ้ สุดยอด คราวนี้ คลิปนี้ไม่ได้รูปสักรูปเลยนะคะ อ่ะ จะ จะได้ จะได้ไปละ จะออกละ จะได้ออกแล้ว จะได้ออก โอ้ย กลัว นี่จะเลี้ยงใกล้ละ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 ในที่สุดก็มาถึงนี่ สิ้นสุดปลายทางของเราแล้วนะ โอ้โหขาสั่นยังไม่หายเลยนะเนี่ยโอ้ยอันนี้เลี้ยงครั้งแรกของจันเลี้ยงใช่ไหมครั้งแรกของน้ำเหมือนกัน <laughs> จันเลี้ยงก็คือ ก็คือกลัวแต่ว่าไม่กลัวเท่าน้องสีนวลนะคะอ่านี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้จุดนี้แล้วก็ถอดถุงเท้าเรานะคะ
要罗哈西巴。
ถอดถุงเท้าเรานะคะ อันนี้เรา อ่า คนละห้าสิบบาทนะคะนี่โอ้โอ้เลี้ยง <laughs> รองเท้า <laughs> ขอโทษ sorry sorry นี่นะคะ ก็จะมีทางแบบนี้เลย โอ้ น้องเขาคือชิลมาก นี่
หวานไผ่ของมาแข่งนะเอาทิ้งนี่กะ
เออเออ นี่ ใจแสะ ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้ว อ๋อ นี่เป็นจันทร์ไม่เหนือเหรอ ขึ้นทางลงทางหนึ่ง เอามากล่าวค้าว่าอุ่นอ้าว กลับไม่ได้แล้ว กลับไม่ได้โอ้เมื่อกี้เราขึ้นทางนู้น ตอนนี้เราออกทางนี้ อ่ะ ยังไง กลับไม่ได้แล้ว ฝนตก
อายุได้ก็ไรเมื่อก็อยู่โฮมซ้ำ
ติดฝนค่ะ ติดฝนค่ะทุกคน บอกเลยว่า อาจจะเป็นครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายก็เป็นไปได้ ต้องสน ไม่ไหว ขานี่คือแบบเกร็งมากกว่าจะเดินออกมาสุดทางนี่คือต้องฮึบ ฮึบเข้าไว้ ครั้งแรกของน้องสีนวลกับน้องจันแรงนะคะ ก็คือเออเห็นคนเขาสกายวอล์กสกายวอล์กเห็นเขาถ่ายลงเฟซลงไลน์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะชิลๆนะ เหมือนจะชิลๆแต่เรานี่คือไม่ไหว ฝนตกค่ะ เราก็นั่งรอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็นั่งรถกลับลงไป
นี่นะทุกคน
หลังจากกลับจากพระธาตุดอยเวาก็คือมาแวะซื้อของกินนี่จะเป็นข้าวขาหมูอันนี้คืออะไรนะไส้กรอกอีสานใช่ไหม อันนี้คือหมูแดดเดียวอันนี้น้ำพริกปูกับข้าวเหนียวตั้งแต่แล้วก็คือกินซูชินะคะนี่
อันนี้น้ำพริกใช่ไหมนะ หัว
ก็โอเคทุกคนยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เรายังไม่กลับเมืองยางกันนะคะ ไว้รอติดตามชมกันคลิปต่อไปได้เลยจ้า